สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมนะจ๊ะพี่น้อง มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาคือเก่าคือเดิมเนอะจ้ะ ก่อนจะไปรับชมข้อมูลแนวทางยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้ะ เพื่อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจยายไพศรีได้หาคลิปใหม่ๆแนวทางเด็ดๆมาให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมพิจารณาเนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งแนวทางข้อมูลอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่า 10 ล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ 10 ล่าง เพิ่นก็มี 1 0 2 3 ฟังทางนี้เป็นหน่วยล่างเนาะจ้าเนาะ เพิ่นก็มี 5 6 7 เพิ่นจับใส่กันเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง 10 กับหน่วยนะจ้า เพิ่นให้มาเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้า ถ้าจดบ่ทันก็แคปหน้าจอเอาเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้พิชิตล่างชัวร์ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ให้มาเด่น 9 เนาะจ้า เพิ่นก็มี 19 และ 49 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยเนาะจ้า อันนี้เพิ่นว่าจงศรีสะเกษว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ สามตัวเพิ่นก็มี 759 359 756 356 และ 306 ว่าซั่นจ้า ข้างล่างเพิ่นก็มี 36 56 และ 54 อาจารย์ท่านต่อไปเลยเนาะจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าศิษย์หลวงพ่อเนื่องว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ให้มา 01 06 07 51 56 57 81 86 และ 87 นะจ้าพี่น้อง อาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้า เวอร์ชั่นใหม่ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นบอกว่าสมัยจ้าว่าซั่นจ้าว่า เพิ่นก็ให้มาสามตัวเนาะ มี 305 306 307 308 ว่าซั่น บนเด้อจ้าว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ อาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าหลวงสกลเทพพิทักษ์ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ สามตัวบนเพิ่นก็ให้มา 306 406 396 496 ตัวเด่นเพิ่นก็ 396 เนาะจ้าพี่น้อง สองตัวบนล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นก็ให้เด่น 3 กับ 9 เนาะจ้า 3 กับ 9 ตัวเด่นเพิ่นกะสองตัวเพิ่นก็มี 39 36 35 และ 95 ว่าซั่นจ้า เพิ่นก็เด่น 39 และ 95 เนาะจ้าพี่น้อง ขอให้ทุกคนจงโชคดีเด้อจ้า ว่าซั่นเนาะเพิ่นว่าเนาะ แนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้า นี่หลวงพระบางเนาะจ้า หลวงพระบางงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ 9 เนาะ เข้า 79 79 มันออก 97 เนาะจ้าพี่น้อง ออกตัวกลับเนาะจ้า งวดนี้ตามต่อเลยเนาะจ้า เพิ่นก็ให้มาเด่น 9 ว่าซั่นเนาะจ้า เพิ่นก็ให้ 98 เน้นๆ ว่าซั่นจ้า ตัวเน้นๆ เพิ่นก็ 94 95 64 ตัวรองเพิ่นก็ 74 75 65 สามตัวเพิ่นก็มี 198 298 195 และ 295 เนาะจ้า แคปหน้าจอเอาเด้อจ้า คันพี่น้องจดบ่ทันเนาะจ้า อาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นว่าแอดบูนว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ สามตัวเพิ่นก็มี 692 264 649 429 ว่าซั่น บนล่างเพิ่นก็มี 29 และ 69 เนาะจ้าพี่น้อง อาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้า อันนี้แอดลัดว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ มาครบบนว่าซั่นจ้า เพิ่นก็ให้ 416 414 ว่าซั่น แอดลัดเนาะจ้า อาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้า ทรัพย์ทวีคูณว่าซั่น แนวทางรัฐบาลเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นก็ให้มา 932 423 สองตัวเพิ่นก็ให้มา 32 34 39 และ 24 เด้อจ้า แนวทางท่านต่อไปเลยเนาะจ้า ซองมีโชคว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ สามตัวตรงเพิ่นก็ให้มาสองชุดเนาะจ้า เพิ่นให้เด่น 2 เพิ่นก็ให้มา 216 217 ว่าซั่น สองชุดเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นเด่น 2 บนเนาะจ้า อาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้า อันนี้สุมาอี้ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าบนว่าซั่นเด้อจ้า งวดมื้อเช้าเอาลงล่างให้เบิ่ง งวดนี้มาเบิ่งคลิปนี้มาเบิ่งบนเนาะจ้า เพิ่นให้วิ่ง 7 รอง 6 เนาะจ้า สามตัวบนเพิ่นก็มี 76 73 71 86 83 81 06 03 01 สามตัวบนเพิ่นก็มี 176 173 171 186 183 และ 186 ซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ สุมาอี้ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า อาจารย์ท่านต่อไปเลยเนาะจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่านางฟ้าลาศูนย์ซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ให้มา 83 73 63 53 82 72 62 52 81 71 61 51 80 70 60 และ 50 ว่าซั่นเนาะจ้า เพิ่นว่า จดบ่ทันก็แคปหน้าจอเอาเด้อจ้าพี่น้อง อาจารย์ท่านต่อไปเลยเนาะจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าคู่เมืองสันเซียนทันเทพเนาะจ้าเนาะเพิ่นก็ให้เลขวิ่งล่างมาเนาะจ้างวดนี้เพิ่นก็ให้มาวิ่ง0เนาะจ้างวดที่แล้วเพิ่นให้วิ่ง9เนาะจ้าออก97งวดนี้ตามต่อเลยเนาะจ้าเด่นล่างว่าสั่นเพิ่นเด่น0ว่าสั่นจ้าเพิ่นว่า แนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าแม่พรว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เขา97เนาะจ้า97และ07เขาบนเขาล่างเนาะจ้างวดนี้ตามต่อเลยเนาะจ้าเด่นบนเพิ่นให้04 03ร่อง13จ้าข้างล่างเพิ่นก็ให้มา67 68 66และ93เนาะจ้าพี่น้อง ของแม่พรเนาะจ้า แนวทางท่านต่อไปเลยเนาะจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าขอให้โชคดีเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ งวดนี้เพิ่นให้มาเด่น8กับ3เนาะจ้าพี่น้อง วิ่งล่างได้ตังค์ว่าซั่นเพิ่นก็ให้มา2 3 2ชุด81 82 83เพิ่นบอกว่าเน้นๆ83ว่าซั่นจ้าพี่น้อง ขอให้โชคดีถูกหวยเฮงๆเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ แนวทางท่านต่อไปเลยจ้าอันนี้2ตัวบนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ กอด13ไว้แน่นๆพาท่านถูกหวยว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็ให้มาโตเดียวแขนๆเลยเนาะจ้าเพิ่นก็ให้มา13ว่าซั่นจ้าพี่น้อง ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมเด้อจ้าที่เข้ามารับชมรับฟัง แนวทาง เลขรัฐบาลเนาะจ้ากะขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า